เหี้ยแจ็ค ไอ้สัตว์มึงขับใครขับมันเหี้ย เหี้ยแจ็ค กูให้100ไอ้สัตว์แล้วออกไปจากฟาร์มกู ลังเลียเลย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียมันจะดิ่งกูเนี่ย
เฮ้ยแจ็คไปตกปลาไอ้เหี้ย กูเตรียมเบ็ดแล้ว
ครับลุงครับ
ไปกูเตรียมเบ็ดมาเร็ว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 
ครับไปตกปลากันดีกว่าครับทุกคนนะใครมาก็ดูไว้นะครับใครมาก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ ว่า คือมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นะครับผมไม่อยากพูดเยอะนะครับดูเอา
ไปไปไปอาบน้ำอาบน้ำแจ็คอาบน้ำมามามา
เป็นที่
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำแจ็คอาบน้ำ อาบน้ำเฮ้ยเอาโทรศัพท์กูออกไปก่อนดิ
เอาครับลุง
เออมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยลงไปเลย ลงเลย
ดูนะครับทุกคน
เออเข้าไปเอาน้ำเอาสายยางมาสายยางมา
ประกัน ทุกคนครับประกันชีวิตต้องติดต่อมาแล้วนะครับ ต้องติดต่อมาแล้วนะครับ
เชียแจ็ค
ไปกันต่อไป
ไป
ลง
ไปไป
ลง ลงหัวฟาด
แจ็ค ไป
ลงหัวฟาด
แจ็คไป แจ็คไปแจ็คไปแจ็ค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 
ลง ลงลง
เหี้ย มึงต้องเจอกับกูไอ้แจ็คไอ้ตัดแจ็คมึงต้องเจอกับกู
ที่ตกปลา ครับผมสุดคลาสสิกครับ
เฮ้ยอย่าบอกว่าตกได้นะเนี่ย
ได้จ้ะ
ตกได้ครับ
หย่อนปุ๊บได้ปั๊บเลยนะ
เออนี่แหละจัดเลย
ไม่ถีบนะ หลอกผมมาถีบตกน้ำอยู่ไหมเนี่ย
แจ็คกูไม่ใช่นิสัยเหี้ยแบบมึงไอ้สัตว์
ชมเอ่ยชมงามมารามแท้ หนึ่ง
คนละเรื่องไอ้แต่มึงต้องร้องเพลง ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อยู่ริมทะเล ผมบอกตรงเลยนะการตกปลาแม่งเป็นการทำบาปเว้ย จริงแต่ลุงโทนี่แม่งพาผมทำบาปไง จริงๆไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคือตอนเนี้ยคือผมพูดตรงเลยว่าลุงเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งตอนนี้เขาทำอะไรแล้วมีความสุขอ่ะก็คือต้องปล่อยลุงเขาทำไปนะฮะบั้นปลายชีวิตเขาอยู่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยเขาซื้อที่ไว้ซื้ออะไรทำฟาร์มนะครับ ก็คือต้อง ทำให้เขามีความสุขพยายามทำให้เขามีความสุขเพราะว่าอีกไม่นานเขาก็จะตายแล้ว นะครับ เขาก็พยายาม
เหี้ยแจ็ค จบ ไอ้สัตว์จบ
ผมพูดไม่ดีตรงไหนวะผม
มึงควรต้องโดนกู
กำลังดึงดราม่าอะไรไงผมมาแบบอยากให้ลุง
มึงต้องโดนกูไอ้แจ็คกูบอกเลยเหี้ย
ผมอยากให้ลุงมีความสุขนะเว้ยลุงมาแล้วลุงไม่
มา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 ขึ้นมา
ผมมาแล้วลุงไม่มีความสุขก็ไม่เป็นไร
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเลยไอ้เหี้ยขึ้นมาขึ้นมาไอ้สัตว์
ใครหลายๆคนที่ดูไลฟ์สดลุงนะครับผมว่า แกน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งประเทศไทยที่ว่าทุกคนในโลกเอ้ยที่ว่าทุกคนในประเทศนี้จ้องจะกระทืบหน้าแกนะครับผมก็คนหนึ่งในนั้นนะครับที่อยากจะกระทืบหน้าแกเพราะว่า แกเนี่ยเป็นคนปากดีหน้าหีแล้วก็กวนส้นตีนดูดิ ดูดิ
พักเหนื่อยกันแป๊บนึง
พักเหนื่อย พักเหนื่อยสอบถามแบบชิวๆคุยแบบชิวๆนะครับผมตัดสินใจที่จะมาหาลุงเนี่ยเพราะว่าคือลุงแบบว่าแม่งแบบ กวนส้นตีนเอาง่ายๆคือผมเนี่ยแวะมาที่ฟาร์มเนี่ยคืออยากจะรู้เว้ยฟาร์มไว้ลุงมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการทำแค่นั้นแหละผมอยากรู้แค่นั้นแหละ
แรงบันดาลใจของโทนี่นะครับ
ครับผม
มาจากคือแม่งไม่มีอะไรเลย น้องๆที่ดูอยู่นะครับการเล่นนะฮะอย่าลอกเลียนแบบนะครับอย่าลอกเลียนแบบเพราะว่า คืออย่างเงี้ยนะฮะ เราคุยกันละนะครับแต่ทีนี้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้เตรียมเลยไอสัตว์อย่างไอแจ็คตกน้ำเมื่อกี้ก็ไม่ได้เตรียมนะฮะทีนี้อย่างนี้นะครับน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะฮะคลิปนี้ต้องดูให้จบเพราะว่าอะไร ลุงนี่ก็แม่งไม่มีอะไรเหมือนกันครับกูกลับมาจากอเมริกา
ครับผม
แม่งเหลือตังค์แลกเป็นเงินไทย 3,000 กว่าบาท
เหรอไอเมกาโฮมนี่เหรอ
อเมริกาไอสัตว์
อ๋ออเมริกาเขา
อเมริกามึงเข้าใจป่ะ
อ๋อคิดว่าเมกาโฮมคิดว่าเมกาโฮมอะไร
อเมริกา
ครับเอาต่อ
ทีนี้ก็ลุงนี่ก็ มาไลฟ์สดครับลุงนี่ก็มาไลฟ์สดโน่นนี่นั่นนะครับก็แรกๆเขาก็คือลุงนี่ก็ไลฟ์ปกตินะครับแต่สิ่งที่ลุงโทนี่ไลฟ์ก็คือมันเป็นแบบอุปกรณ์ทำบุหรี่อ่ะ
อ่า
มันล่อแหลมคนก็ด่าลุงโทนี่ว่าเอ้ย
อ่า
มึงมอมเมาเยาวชนโน่นนี่นั่นลุงโทนี่ก็เลยโกรธแล้วลุงโทนี่ก็ด่ากลับเป็นสิ่งดีกับลุงโทนี่สิคือ รู้ไหมครับว่าคนดูเยอะคนดูเยอะมากพอเราด่าแล้วคนดูเยอะทีนี้มันก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลุงโทนี่มาถึงวันนี้ไลฟ์สดนะฮะลุงให้เอาทุกอย่างนะครับบอกเลยลุงให้ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินก็เลยเอ้ยอยากไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะอยู่แบบพอเพียงเลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลุงนี่ก็เลยตัดสินใจที่มาอยู่ที่นี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่นะฮะเพชรบูรณ์นะฮะเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ นะครับน้ำท่าพืชพันธุ์ธัญญาหารดีมากถ้ามาเที่ยวเขาค้อแวะมาหาลุงให้ที่ฟาร์มครับยินดีต้อนรับลุงโทนี่ไม่ได้เกรี้ยวกราดเหมือนกับนะฮะเหมือนกับที่ไลฟ์สดหรอกครับนะฮะอันนั้นคืองานของลุงโทนี่นะแรงบันดาลใจที่มาทำเนี่ยก็นี่แหละฮะเบื่อกรุงเทพและอยากมาอยู่ต่างจังหวัดก็มาอยู่แบบนี้ครับ
ก็ให้มาเพื่อมาดูหีควายหีหมูตูดหมูพวกนี้
ดูได้ทุกอย่างไอสัตว์แจ็คดูได้ทุกอย่าง
ก็ ใช่ไหมนี่ผมมีของฝากจากทางสมนาคุณ เดี๋ยวจะหาวันนู้นนี่นั่น ลุงกดเพย์ กดเพย์
คุณลุงโทนี่ครับ พ่องตายครับพ่องตายครับ มันอัดไงวะ record ไอ้หน้าเหี้ย ไอ้หน้าเหี้ย
ช็อตสุดท้ายนะผมก็ ใครจะมานะครับ หรือว่าใครจะอะไรก็ตามใจนะครับกูคนหนึ่งอ่ะก็คือไม่มาอีกแล้วนะครับนะก็คือก็เรื่องของมึงนะครับใครอยากจะมาก็คือมาก็แหละมาแล้วแต่มึงก็มาดูหีควายตูดหมูอะไรพวกเนี้ยโอเคครับแล้วเจอกัน EP หน้าเราจะไปกวนส้นตีนที่ไหนกันต่อ ก็สวัสดีทุกๆคนชาวแฟนคลับ FC แจ็คแปบโฮนะครับแล้วก็คุณลุงโทนี่
อ่ะฝากช่องกูด้วย
ก็
NaheeChannel มึงบอกด้วย NaheeChannel NaheeChannel ไอ้สัตว์
NaheeChannel
นะอย่าลืมนะครับกด subscribe ด้วยนะฮะ NaheeChannel นะครับช่อง NaheeChannel นะครับอย่าลืมนะครับมึงห้ามตัดของกูนะแจ็ค
ไม่ตัดโอเคแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ไอ้หน้าเหี้ย